ชาติกล้าทรัพย์ทรงพลนะครับก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สอนของทีมศรีษะเกษยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของ เอ เอส ลีกภูมิภาคในปีนี้ครับผมครับ ตอนนี้เราได้นักเตะสี่ผู้เล่นจากศรีษะเกษ เอฟ ซี เมืองไทยนะครับที่ที่ หมดสัญญากับศรีษะเกษ เอฟ ซี มาอยู่สี่คนนะครับลงมาช่วยนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นทีมงานเก่าที่เคยร่วมงานกันสมัยดิวิชั่นหนึ่ง ตอนทำศรีษะเกษ เอฟ ซี อยู่แล้วครับผม ก็ตอนนี้เราซ้อมทุกวันฮะเช้าแล้วก็บ่าย นะฮะที่สนามของของสโมสรในนี้ฮะ
เราเน้นเทค
ช่วงนี้ก็คงจะเน้นเรื่องสมรรถภาพนะฮะเพราะว่า เรื่องเรื่องเรื่องความ เรื่องเทคนิคต่างๆเรื่องเรื่องของนักกีฬาผมคิดว่าเขาเล่นกันมานานพอสมควรคิดว่าน่าจะรู้ใจกันอยู่ก็มาฟื้นฟูเรื่องสมรรถภาพ ทางกายครับผมครับ ส่วนสนามที่เราใช้เป็นสนามเหย้าของปีนี้ก็คือสนามศรีนครลำดวนนะครับสนามกีฬากลางจังหวัดศรีษะเกษครับผม ของศรีษะเกษยูไนเต็ดในการเริ่มต้นเนี่ยผมอยาก ได้รับนโยบายนะฮะของของท่านผู้บริหารว่าอยากจะเน้นนักเตะที่เป็นท้องถิ่นก่อนฮะเพื่อเพื่อเพื่อ กระตุ้นกระแสของเยาวชนในในท้องถิ่นที่จะ ให้ความ เรียกว่าให้ความสนใจในกีฬาฟุตบอลนะฮะก็เป็นเป้าหมายให้กับ เยาวชนในท้องถิ่นที่จะ ก้าวมาถึงตรงนี้คือคือเปิดช่องให้มันกว้างขึ้นฮะจากที่เราจะใช้นักเตะต่างชาติที่มันมีช่องทางให้กับเด็กท้องถิ่นแล้วน้อยค่อนข้างจะน้อย นโยบายท่านก็คือจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเด็กเยาวชนของศรีษะเกษก่อนนะครับก็ก็เป็นการเปิดช่องทางให้มันกว้างขึ้นนะครับผมครับตอนนี้เรามีทีมเยาวชนที่ เป็นเยาวชนของสโมสรนะฮะก็ก็มีเยาวชน สิบสี่ ปี เป็นเป็นศรีษะเกษยูไนเต็ดจูเนียร์ซึ่งเราก็ร่วมกันซ้อมกับทีมใหญ่อยู่อยู่เป็นประจำทุกวันฮะครับผมอ๋อก็จะมีฮะ โกเศษเกิดสุข ทัดพงษ์ล่าธรรมชาวนัทบุดีนัทวุฒิกิ่งพิลาอะไรพวกนี้ฮะนักนักเตะรุ่นเก่าๆของของศรีษะเกษสมัยเล่นดิวิชั่นหนึ่งครับตอนที่เราก้าวขึ้นไปเล่น ที พี แอล ได้ในในตอนนั้นฮะก่อนก่อนที่เราขึ้นไปพรีเมียร์ลีกได้ของชุดนั้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ ครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่หนึ่งในห้านะฮะของของของตารางในในครึ่งฤดูกาลนะครับก็ เป็นที่เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันมาตรฐานฟุตบอลในปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะสูงขึ้นเราเราจะไปเอาผลงานเก่าๆมามาเป็นตัวเป็นตัวตั้ง มันก็ค่อนข้างจะลำบากก็เอาไว้ที่หนึ่งในห้านะครับในครึ่งฤดูกาลแรกครับผม